สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจสวีเดนค่ะ ค่ะ หลังจากที่น้องไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ1วันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้น้องก็ยุ่งมากเลยค่ะ เพราะว่าน้องมีงานถักนะคะ เพื่อที่ว่าเร่งจะทำเพื่อเร่งส่งลูกค้านะคะ น้องก็กำหนดว่าเดือนนี้จะให้ได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ และตอนนี้น้องก็กำลังจะถักผ้ารองจานให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งเป็นเซตนะคะน้องก็เลยจะเร่งกะว่าอีกประมาณ3วันจะให้เสร็จนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเซตหนึ่งก็มี6ชิ้นนะคะ น้องก็เลยว่าแบบไหนๆมันก็งานเดิมแล้วอยากเคลียร์ให้มันจบๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องดูดวงนะคะ เพื่อนๆค่ะ มีเพื่อนๆคนไหนเชื่อในเรื่องการดูดวงไหมคะ คอมเมนต์มาคุยกับน้องได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นน้องก็ขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าให้ใช้ดุลพินิจในการรับฟังนะคะ เพื่อนๆค่ะ อย่าดราม่าอย่าอะไรนะคะ ชมคลิปให้เป็นคลิปเพื่อผ่อนคลายให้คลายเครียดนะคะ อย่าไปซีเรียสกับมันมากมายนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะสำหรับของน้องนะคะ วันนี้น้องก็จะมาแชร์ว่าน้องไปดูดวงไพ่ น้องไปดูไพ่ฟันธงนะคะ เพื่อนๆ ก็คือแต่ก่อนน่ะ น้องทำงานร้านทำผมนะคะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเจ้าของร้านก็คือเขาจะไปดูดวง แล้วทีนี้จริงๆน้องไม่ได้แพลนว่าจะไปดูนะคะ แล้วพอดีวันนั้นน้องเขาบอกว่าพี่น้องไปดูไหมวันนี้คงไม่มีลูกค้าหรอก เพราะว่าฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้หมอดูคนนี้นะคะ คิวยาวมาก กว่าจะได้ดูนะคะ ต้องจองเป็นเดือนๆนะคะ ต้องบุ๊กเป็นเดือนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนั้นถึงคิวน้องเขาพอดี พวกน้องก็เลยพากันไปดูกัน4คนนะคะก็มีคุณยายเจ้าของร้าน แล้วก็มีน้าเจ้าของร้าน แล้วก็เจ้าของร้าน แล้วก็น้องนะคะ ไปกัน4คน แล้วก็พอวันที่ไปดูดวงนะคะ ฝนตกแรงมาก ต้องแบบดูดวงด้วย ทั้งฟังเสียงฝน ทั้งฟังเสียงหมอดูทำนายนะคะ แล้วกลัวจำไม่ได้นะคะ น้องเจ้าของร้านก็เลยว่า พี่น้องเดี๋ยวเราอัดคลิปอะไรเงี้ยค่ะ น้องเขาก็เลยอัดคลิปนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเก็บไว้ฟังไว้แบบมาพิจารณาดูว่าคำทำนายอ่ะมันแม่นไหมอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้องเขาอ่ะฟันธงเลยนะคะ ว่าพี่น้องเนี่ยหมอดูเจ้าเนี้ย คนเนี้ยนะแบบเขาดูดวงแม่นมากอะไรเงี้ยค่ะไอเราก็เลยอยากรู้อยากดูนะคะ ปกติน้องจะไม่เป็นคนชอบดูดวงอะไรเงี้ย แต่ ไปลองดูก็ไม่เสียหลายอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลยไปลองดู แล้วมันเป็นการดูดวงแบบเปิดไพ่ค่ะ ไม่ใช่แบบว่ามานั่งดูลายมือแล้วมาทำนายอะไรเงี้ย ไม่ใช่ค่ะ น้องก็เลยไปดู พอหลังจากไปดูนะคะ น้องก็ เปิดไพ่ได้ แบบเหมือนประมาณว่าเขาบอกว่าดวงน้องอ่ะจะมีเกณฑ์เดินทางไกล น้องก็มานั่งคิดอยู่ เราจะได้เดินทางไกลได้ยังไง อย่างมากก็แค่แบบ ไปจังหวัดที่ตัวเองอยู่อะไรไปบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาบอกมีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์จะแต่งงาน ภายในปีนี้อะไรอย่างงี้ไงคะ น้องจะแต่งได้ไง น้องก็คิดอยู่จะแต่งได้ไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกว่าจะมีฝรั่งมาคุยด้วย3คน น้องคิดในใจจะมีได้ไง ตอนนี้ยังไม่มีคุยสักคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าผู้ชายที่จะมาคุยด้วยนะ ดีทั้ง3คนเลย แล้วจะเป็นผู้ชายที่มาอุปถัมภ์ค้ำจุนเราในช่วงที่เราลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ ฟังก็แอบดีใจใช่ไหมคะเราก็ลำบากอยู่นะช่วงนี้ก็อยากมีคนช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คิดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลยว่าคนแรกอ่ะ จะอายุ40ปลายๆแล้วอีก2คนอาจจะอายุ50ขึ้นอะไรเงี้ย แต่หมอดูบอกว่า น้องก็จับไพ่ขึ้นมาอีกใช่ไหมคะเขาบอกว่า ผู้ชายที่จะเป็นคู่ชีวิตเราเป็นสามีเราในอนาคตอ่ะจะเป็นผู้ชายที่แบบว่า อายุ55น่าจะเป็นคนใจดีมาก แต่ว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะ ผู้ชายคนนี้หลังจากที่เขาคบเราแล้ว ผู้ชายคนนี้จะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่ว่าเกณฑ์การเดินทางของเรา คือน้องก็จับไพ่ออกมา เขาบอกว่า เกณฑ์การเดินทางอ่ะ ก็คือจะได้เดินทาง เดือนตุลาคม เอ้ย เดือนพฤศจิกายน เขาบอกว่าจะได้เดินทางเดือนพฤศจิกายน และเราจะได้จับเงินก้อน เดือนมิถุนายน เป็นหลักแสน เขาพูดอย่างนี้นะคะ น้องก็คิดว่าเฮ้ยจะจับเงินแสนได้ยังไง น้องก็ฟัง น้องก็คิดเอะใจอยู่นะคะ แต่ในใจก็คิดดีใจแบบเหมือนว่ามีคนมาสร้างกำลังใจให้เราไงคะ ในช่วงกำลังที่เราแบบรู้สึกแย่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ น้องก็ฟัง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 ไป แล้วพอหลังจากนั้นมาเขาก็เลยว่าอ่ะเปิดไพ่ฟันธงซิอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ เขาก็เลยว่า ไพ่ฟันธงเขาเลยว่า เธอจะได้แต่งงานภายในปีนี้ แล้วก็จะได้จับเงินก้อนเงินแสนเป็นหลักแสนไม่ใช่หลักหมื่น ภายในเดือนมิถุนายน และก็จะได้เดินทางไกล ภายในเดือนพฤศจิกายน น้องก็จำแค่3ข้อนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็คู่ชีวิตก็คือไม่เกิน55แล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง น้องก็ได้มีโอกาส รู้จักกับลูกค้าท่านหนึ่งมาทำผม ก็คือน้องก็ได้คุยกับเขา เขาก็บอกเขาเจอแฟนของเขาในเว็บไซต์หาคู่ เขาก็แนะนำให้น้องสมัครเว็บไซต์หาคู่ เขาก็ช่วยน้องสมัครอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลยสมัครเข้าไป พอหลังจากที่สมัครเข้าไปแล้ว น้องก็ได้เข้าไปหาคู่ในเว็บไซต์ใช่ไหมคะ น้องก็เจอผู้ชาย3คนจริงๆค่ะ คนแรกอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คนที่2อยู่ประเทศออสเตรเลีย คนที่3ก็คือสามีนะคะ ที่คุยกันนะคะ ในช่วงนั้น ในช่วงนั้นก็คือเรายังไม่ตัดสินใจว่าเราจะเลือกใครนะคะ แต่ว่าคุยไปสักพักหนึ่งน้องก็ตัดสินใจแล้วว่าน้องจะเลือกผู้ชายสวิตเซอร์แลนด์ เพราะว่าเขาอายุยังไม่แก่ใช่ไหมคะเพื่อนๆ อีก2คนอ่ะ ก็คือคนที่ออสเตรเลียอายุ52แต่ว่าสามีน้องอายุ55น้องเลยว่าโอเค ฉันตัดสินใจเลือกผู้ชายที่สวิตเซอร์แลนด์นี่แหละ ก็คุยวางแผนเรื่องอนาคตกัน เรื่องว่าจะแต่งงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็ plan เรียนภาษาไทยด้วยนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นมา แฟนน้องก็เริ่มคุย เริ่มเข้ามาคุย เริ่มมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยแบบเหมือนประมาณว่า คือเขาชอบเรา เขาดูแล้วแบบ เหมือนมันใช่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่า ผู้หญิงคนนี้แหละ ก่อนที่จะพูดคำนี้นะคะ ก็มีอยู่วันหนึ่ง ก็คือน้องจะบอกผู้ชายทุกคนเลยนะคะว่า ฉันคุยกับผู้ชายตอนนี้อยู่3คนนะ เป้าหมายของฉันคือ ฉันต้องการคู่ชีวิต ฉันต้องการคนที่มาสร้างอนาคต สร้างครอบครัวใหม่กับฉัน และสามารถ support ฉันได้ เลี้ยงดูฉันได้ รักลูกของฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพวกคุณคิดว่าพวกคุณทำไม่ได้ เราก็อย่ามาเสียเวลาคุยกันนะ น้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ น้องไม่กัก น้องไม่เสียดายว่าจะเป็นฝรั่ง คือณตอนนั้นเข้าไปในเว็บไซต์มีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีให้เราเลือก คือตอนนั้นเราเป็นผู้เลือกค่ะ เราไม่ต้องไปเสียดาย คือเราเลือกไปเลย แล้วทีนี้ทุกคนก็ยอมรับได้หมด ทุกคนที่เขาเลือกที่จะคุยกับน้อง เขาบอกว่าน้องเป็นผู้หญิงที่เปิดเผย เป็นคนตรงๆแบบเหมือนแฟร์ๆไม่แคร์อะไรมากอะไรเงี้ย เพราะปกติเขาจะเห็นแบบเหมือนว่าผู้หญิงจะโกหกอะไรแบบเหมือนประมาณว่าคุยกับคนอื่นก็ไม่ยอมบอกอะไรเงี้ย เอาเราเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ย จริงๆน้องก็เอาทุกคนเป็นตัวเลือก แต่ด้วยความที่ว่าเราบอกว่าเราคุยกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วพออยู่มาวันหนึ่ง แฟนเราก็สามีน้องเนี่ยค่ะ เขาก็อยากจะมาเจอน้องใช่ไหมคะ น้องก็เลยบอกว่าคุณจะมาเจอฉันได้ไง ฉันนัดเจอกับผู้ชายอีกคนนึงแล้วเขาจะมา แล้วช่วงวันนั้นนะคุณอย่าโทรมานะ ฉันจะไปหาเขา คือเรานัดเจอกัน น้องก็พูดอย่างนี้เนาะ แฟนน้องก็เลยแบบ คือเขาก็น้อยใจอะนะคะ ว่าแบบแบบ คือเขาเริ่มรู้สึกชอบเราแล้ว เขาเล่าให้ฟังนะคะ ณตอนที่รู้จักที่คบกันแล้วอะไรเงี้ย เขารัก คือเขารู้สึกชอบเราแล้วอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบว่า ขอให้ฉันเจอหน้าคุณได้ไหม เขาก็ส่งสติกเกอร์ส่งข้อความมานะคะ ว่า ขอให้ฉัน คุยกับเธอได้ไหมวันนี้อะไรเงี้ยคือช่วงนั้นน้องก็ทำงานน้องก็มีลูกค้าใช่ไหมคะน้องก็แบบทำผมกว่าจะเสร็จบางวันคือมันติดลูกค้าบางทีกว่าจะเสร็จ มันก็แบบเวลาที่เขาโทรมาแล้วคุยไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็กังวลอะไรเงี้ยพอหลังจากที่เขาโทรมาเป็นช่วงเวลาที่เรานอนไงคะ น้องก็เลยแบบว่าเธออย่าวิดีโอคอลคุยนะคือเราคุยกันแบบนี้ได้ ก็คือเขาบอกว่าฉันอยากเห็นหน้าเธอฉันอยากเห็นรอยยิ้มฉันขอเจอได้ไหมอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นอ่ะก็คือน้องก็นอนกับเพื่อนกับลูกชายเพื่อนไงคะเราก็ไม่อยากรบกวนเพื่อนใช่ไหมแต่เพื่อนก็เลยว่าไม่เป็นไรคุณนายเดี๋ยวให้เขาโทรมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยว่าโอเคคุณโทรมาคุยได้ไม่นานนะอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาเขาก็เห็นว่าเรานอนบนที่นอนปิกนิกค่ะเพื่อนๆที่นอนปิกนิกแล้วก็มีลูกชายเพื่อนนอนตรงกลางแล้วก็มีเพื่อนนอนข้างๆเขาเห็นแบบสภาพที่เรานอนกันอ่ะคือเขาสงสารน้องเขาคิดในใจเขาบอกเขาปฏิญาณกับตัวเองเลยว่าฉันจะเอาผู้หญิงคนนี้เป็นเมียให้ได้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะเวลาคุยกับฝรั่งนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายนะคะว่าเราอยู่ ว่าการเป็นอยู่เราเป็นยังไงเปิดให้เขาดูเลยถ้าเขารับได้ก็รับถ้ารับไม่ได้ก็เราก็ถอยห่างก็แค่นั้นไม่ต้องจำเป็นไปง้อมากนะคะเพราะว่าถ้ามาอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วเดี๋ยวมันจะอยู่ยากเดี๋ยวน้องจะทำเป็น EP ให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะแล้วพอหลังจากเขาเห็นเราแล้วเขาก็ปณิธานไว้นะคะว่าเขาจะเอาผู้หญิงเป็นคนนี้เป็นเมียให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นนะคะก็คุยก็คบกันนะคะ พอแฟนน้องบิน มาหาน้องใช่ไหมคะ ก็ได้เจอกันไปทานข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นมาเขาก็บินมารอบสอง เพื่อที่มาขอเราแต่งงานนะคะมามั่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอนี้ พอวันที่เขาบินมาขอเราแต่งงานก่อนวันที่เขาจะกลับ เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงๆค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือแม่นข้อที่2แล้วนะคะ ข้อแรกก็คือว่าคบกับผู้ชาย3คนโอเค3คนจริง ข้อที่2ก็คือว่า เดี๋ยวน้องพูดรัดขอโทษนะคะก็คือครั้งที่2เนี่ยก็คือน้องมีก็คือแม่น้องเข้าโรงพยาบาลน้องก็เลยได้กลับบ้าน แล้วทีนี้ แฟนน้องสามีน้องค่ะเขาก็โทรมาเขาก็เลยว่าน้องก็เลยว่าฉันคุยกับคุณไม่ได้นะตอนนี้ฉันอยู่บนรถบัสอะไรอย่างเงี้ยฉันกำลังเดินทางกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าเธอเป็นอะไรหรออะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยว่าอ๋อแม่ฉันเข้าโรงพยาบาล แม่ฉันเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เขาเลยอ๋อเป็นอะไรมากไหมอะไรอย่างเงี้ยอ้าวแล้วเธอมีตังค์ไหม คือแบบ เฮ้ยเพื่อนๆขามันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าคนเราถ้ามันจะเป็นคู่กันนะคะมันจะมีอะไรมาคลิกกันแบบแมทกันได้ง่ายมันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเธอมีเงินหรออะไรเงี้ยน้องก็เลยว่า ฉันก็มีไม่เยอะหรอกน้องก็เลยพูดอย่างนี้เนาะฉันก็มีแต่มีไม่เยอะอะไรเงี้ยเขาก็เลยว่าแล้วเมื่อไหร่เธอจะได้กลับไปทำงานน้องก็เลยว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เขาก็เลยว่า ฉันขอแสดงความเป็นเพื่อนที่ดีให้คุณได้ไหมเขาก็เลยพูดอย่างนี้เนาะน้องก็เลยบอกว่าคุณจะแสดงยังไงล่ะ เขาก็เลยว่าอย่าหาว่าฉันดูถูกคุณนะฉันไม่ได้ดูถูกคุณและฉันไม่ได้ซื้อขายอะไรกับคุณ คือขอให้ฉันช่วยเหลือคุณได้ไหม น้องเลยถามว่าคุณจะช่วยเหลืออะไรฉัน เขาก็เลยว่าขอให้ฉันส่งเงินให้คุณได้ไหม เป็นค่ารักษาพยาบาลแม่คุณหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในระหว่างที่คุณดูแลแม่ของคุณและอยู่บ้านเลี้ยงดูลูกของคุณ ขอให้ฉันแสดงความมีน้ำใจการเป็นเพื่อนที่ดีกับคุณได้ไหมอะไรเงี้ย น้องก็เลยว่าคุณจะมาล้อเล่นอะไรคุณอย่ามาหลอกฉันนะเงินในบัญชีฉันมีไม่เยอะหรอกไม่มีด้วยซ้ำคุณอย่ามาหลอกฉันเลยลำพังแค่ชีวิตการเป็นอยู่แค่นี้มันก็ยากลำบากมันจะตายอยู่แล้วน้องก็เลยพูดอย่างนี้เนาะน้องก็พูดกับเขาเขาเลยว่า ได้โปรดเชื่อฉันได้โปรดเชื่อฉันฉันขอหมายเลขบัญชีของคุณหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือณตอนนั้นน่ะน้องก็คิดแล้วว่ามันไม่มีอะไรเสียหายนี่ค่ะเงินในบัญชีเราก็ไม่มี ถ้าเราจะบอกเขามันก็ไม่ผิดหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงโกงเราไม่ได้หรอกมาหลอกเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ น้องก็ส่งหมายเลขบัญชีให้เขาแล้วทีนี้สักพัก สักประมาณไม่ถึง10 นาทีค่ะเขาส่งข้อความเป็นแบบเหมือนเป็นกระดาษที่เขาโอนเงินเข้าบัญชีของเราอะค่ะ แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าอีกประมาณ3 วันทำการหรือว่า4 วันทำการนะอะไรอย่างเงี้ยคุณถึงจะได้รับเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าน้องจำได้ว่าตอนนั้นอะเขาโอนให้น้องอะ มันเป็น วันศุกร์ แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า มันเงินก็ยังไม่เข้าวันศุกร์ใช่ไหมคะเขาบอกว่าประมาณ 3-4 วันทำการเขาบอกว่าฉันคิดว่าเงินน่าจะถึงคุณอะวันพุธนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจำนวนเงินอะเพื่อนๆคะ จำนวนเงิน100,000 บาทถ้วนค่ะเพื่อนๆคือแบบน้องก็แบบทั้งดีใจทั้งตกใจคือแบบเหมือนประมาณว่า น้องไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นจริงหรอแบบ มันต้องสแกมเมอร์แน่เลยสแกมเมอร์แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะน้องก็แบบก่อนที่เราจะคบกับฝรั่งน้องก็ต้องศึกษาดู YouTube ดูอะไรของพี่ๆหลายๆคนที่เขาแชร์ประสบการณ์กันใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดสแกมเมอร์จะมาเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะน้องก็ยังไม่เชื่อนะคะน้องก็เลยถ้าจะโกงก็โกงอะไรไม่ได้เราก็ไม่มีเงินในบัญชีให้โกงหรอกอะไรอย่างเงี้ย รออีก 3-4 วันคงไม่เสียหายหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยมีข้อความ มันก็มีข้อความเข้ามา ติ้งตองข้อความเข้ามาว่ามีเงินเข้าในบัญชีของคุณ 100,000 บาท เพื่อนๆคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์อะ ยังไม่เคยแบบไอเนี่ยทำไมเขาแบบ เขากล้าที่จะให้เราอะไรอย่างนี้ไงคะ น้องก็เลยว่าแบบ ทำไมผู้ชายคนเนี้ยเขาเป็นคนที่แบบว่าที่ดีแบบนี้คือตอนนั้นเรายังไม่เจอหน้ากันนะคะตอนที่เขาโอนเงินมาให้อะค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็คือหลังจากที่น้องกลับมาทำงานอีกรอบ เราถึงได้เจอหน้ากันเขาถึงมาเมืองไทยนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้เขาโอนเงินเขาให้ น้องก็ยังไม่ส่งข้อความไปบอกเขานะคะ กลัวแบบเหมือนประมาณว่าได้เงินฉันแล้วก็อยากคุยกับฉันนะเธออะไรประมาณนี้น้องก็เลยนิ่งเงียบก่อน ดูเชิงก่อนนะคะ พอหลังจากวันนั้นมาวันพุธเขาก็เลยโทรมาถามว่าคุณได้รับเงินหรือยังอะไรเงี้ย ยังโกหกเขาอีกนะคะว่า ยังก็เลยบอกเงี้ยเขาเลยเดี๋ยวรอสักอีกสักชั่วโมงนะ ถ้าอีกประมาณชั่วโมงนึงเงินยังไม่เข้า เดี๋ยวฉันจะโทรเช็คที่แบงก์ของฉันอะไรเงี้ยว่าทำไมมันเงินยังไม่ถึงอะไรเงี้ยค่ะ พอสักพักนึงน้องก็กลัวเขาโทรไปที่ธนาคารก่อนไงคะ <laughs> แต่แฟนน้องไม่โง่ค่ะเขาคงรู้แล้วแหละว่าเงินมันเข้าแล้วอะไรเงี้ย น้องก็เลยว่าอุ๊ยเนี่ยมันมีข้อความเข้าแล้วเงินเข้าแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อที่2ที่หมอดูให้นะคะ ว่าเราจะได้จับเงินก้อนเงินแสน ในเดือนมิถุนายน เดือนนั้นเป็นเดือนมิถุนายนจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วพอหลังจากนั้น ข้อที่3ก็คือเขาบอกว่า แฟนจะได้มีการ ผ่าตัดใช่ไหมคะ ก็จะได้มีการแบบเหมือนประมาณเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับการผ่าตัดเกี่ยวกับสุขภาพอะไรเงี้ย พอหลังจากที่เขามาเจอน้องแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่เขาโอนตังค์ให้แล้ว อีกสักประมาณ2อาทิตย์นั่นแหละ เขาก็บินกลับมาเมืองไทย เขาก็บินมาเมืองไทยมาหาน้องอะไรเงี้ย แล้วก็ได้เจอกัน แล้วพอหลังจากที่ได้เจอกัน เขากลับประเทศของเขาไป แล้วเขาก็มาหาเรา ครั้งที่2มาหาเราที่บ้านที่น้องเคยทำอยู่คลิปนึงที่ว่าแฟนฝรั่งไปหาที่บ้านนะคะ แล้วพอคลิปนั้นเขาก็ขอน้องแต่งงานนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ได้มั่นได้อะไรกัน แล้วพอหลังจากเขาจะกลับประเทศของเขานะคะ เขาปวดท้อง เขาเป็นนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ เขาปวดท้อง ตั้งแต่เขาขึ้นเครื่องบินที่สนามบินขอนแก่น เขานั่งไม่ได้เลยนะคะ 1ชั่วโมงเขาต้องยืนยืนแล้วก็เดินในเครื่องบินนั่นแหละค่ะ ประมาณชั่วโมงนึง ถึงสนามบินสุวรรณภูมิเขาก็ยัง ปวดไม่หยุดอะค่ะ แล้วก็เขาก็ บินไม่ได้ภายในคืนนั้น เขาก็เลยต้องได้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวช3คืนนะคะ 3วัน แล้วก็พอหลังจากนั้น คือจริงๆอ่ะ หมอที่เนี่ยเขาก็อยากผ่าตัดให้ แต่ว่าหมอประจำตัวของเขาที่เขาใช้ประกันอ่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวมาตรวจเช็คก่อน บางทีมันอาจจะไม่ต้องผ่าตัดก็ได้ มันอาจจะมีวิธีอย่างอื่นที่แบบสลายนิ่วสลายอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาอยาก หมอทางเนี้ยก็คือเขาอยากตรวจเช็คก่อนไงคะ แล้วเขาก็เลยกลับมา แล้วก็ พอหลังจากกลับมาเสร็จ เขาก็ได้มาผ่าตัดใน คือพอหลังจากเขากลับมาใช่ไหมคะ คือตอนช่วงขอโทษค่ะ คือน้องพูดแล้วเนาะ คือตอนที่เขามาขอน้องแต่งงานอะคือตอนนั้นอะเขามาทำวีซ่าให้น้องด้วยนะคะ ก็คือทำวีซ่าน้องได้เดินทาง คือเราแฟนซื้อตั๋วให้ในวันที่2ตุลาคม เพื่อที่จะให้น้องมาดูประเทศของเขาว่าจะอยู่ได้ไหม ถ้าอยู่ไม่ได้เราก็แผนหาทางอื่น เพื่อที่ว่าหาทางออกที่ดีระหว่าง2คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แผนกันไว้ว่าน้องจะได้เดินทางวันที่2เขาก็ซื้อตั๋วเครื่องบินเสร็จเรียบร้อย พอหลังจากนั้นค่ะเพื่อนๆ ข้อที่3นะคะพอหลังจากข้อที่3ก็คือเกี่ยวกับสุขภาพเขามันก็แม่นแล้วใช่ไหมคะข้อที่4ที่เรื่องการเดินทาง หมอดูบอกว่าจะได้เดินทางเดือนพฤศจิกายนน้องก็คุยกับแม่น้องนะคะว่าข้อนี้ไม่แม่นแม่เพราะว่าหมอดูบอกได้เดินทางเดือนตุลาคมตอนแรกก็บอกว่าแม่นแม่น่ะเห็นไหมแม่นจริงๆไม่ใช่ ตอนแรกอ่ะหมอดูบอกว่าได้เดินทางเดือนพฤศจิกายนน้องก็พูดมั่วแล้วแล้วทีนี้ แฟนซื้อตั๋วให้วันที่2ตุลาคม น้องก็ พูดกับแม่ว่าแม่หมอดูบอกเดินทางพฤศจิกายนแต่หนูได้เดินทางตุลาคมแสดงว่าอันนี้ไม่แม่นไม่เป็นไรหรอกเนาะอย่างน้อยมันก็แม่น3ข้อแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอหลังจากใกล้จะถึงวันบินแฟนน้องก็เลยโทรมาว่าฉันเลื่อนซื้อตั๋วเครื่องบินฉันเลื่อนตั๋วเครื่องบินเดินทางให้คุณเป็นวันที่5พฤศจิกายนนะเพราะว่าฉันจะได้ไปประชุมที่อเมริกา เพื่อนๆแบบเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากค่ะแบบเหมือนว่าเฮ้ย มันจริงเหรอที่แบบหมอดูจะดูแม่นขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยดังนั้นมันเลยทำให้น้องเชื่อเสมอว่าเวลาดูดวงน้องจะชอบดูแบบเป็นไพ่คือเราหยิบของเราเองโดยที่แบบไม่ต้องมาให้คนอื่นมานั่งดูอะไรแบบเนี้ยก็คือมันเป็นไพ่ที่มันออกมาตามที่เขากำหนดเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนสุดท้ายเขาก็ฟันธงด้วย แล้วทีนี้ ข้อสุดท้ายก็คือเขาบอกว่าเราจะได้แต่งงานภายในปีนี้ใช่ไหมคะ ได้แต่งจริงๆค่ะเพื่อนๆพอหลังจากกลับมาจาก ประเทศสวีเดนแล้วกลับเมืองไทยก็ได้ไปแต่งงานกัน วันที่28ธันวานะคะเพื่อนๆก็ภายในปีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะ น้องก็เลยอยากจะมาแชร์มาเล่าให้ฟังนะคะว่าแบบ ดูดวงนะคะก่อนที่น้องจะได้มาเจอแฟนฝรั่งนะคะน้องก็ไปดูดวงด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องก็อยากให้ใช้ อะไรนะคะพิจารณญาณในการรับฟังนะคะว่า มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับตัวน้องน้องเจอมากับตัวนะคะน้องเชื่อเลยเรื่องแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องก็ต้องขอบคุณนะคะทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ เพราะว่าน้องต้องได้ไปรับน้องพอใจแล้วค่ะจะบ่ายโมงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ